สวัสดีครับ
โอ้หล่อแท้ละรถไหมคนก็หล่อรถก็หล่อ ล้างทุกวันไหมครับเนี่ย
ก็ นานๆละล้างจริงอ่ะบางทีวิ่งงาน
เดิมไหมเครื่องเดิมไหม
ก็เดิมหมดอะตัวนี้มันจะเป็นล็อกกี้นางฟ้าเดิมเดิมเดิมทั้งคันเลย
อ๋อ ครับผม
ก็
แหม อยากเห็นตอนปีนบ่อ
ตอนปีนบ่อครับ
แรงไหม
มันก็ไม่ค่อยตัวจะแรงเท่าไหร่ครับ
จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าสายหมกนะครับ10 ล้อ6 ล้อโซนนี้ ดูควันดูควันก่อน สายควันสายฝุ่นนะครับวันนี้มางานบุญกัน เอาล่ะสิครับท่านผู้ชมปะเดี๋ยวพาไปดูงานดำหน่อยนึง อย่างที่บอกครับว่าสายฝุ่นครับ แต่ว่าใจบุญนะฮะท่านผู้ชม ยังมีอีกหลายคันนะครับยังรอคิวกันอยู่ เอาเลยพี่ กดหนักๆเลยนะเวลาดำอ่ะ จัดไปพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ดำทรายนะครับหินกับทราย เอามาถวายวัดกัน งานก่อสร้างยังมีตลอดครับ เป็นความร่วมมือร่วมใจกันของพี่น้องเหล่ารถบรรทุกนะครับ เอาครับคราวนี้เขาจับคู่กันมากับตัวร็อก ร็อกกับร็อกท่านผู้ชมร็อกในตำนานเหมือนกันละครับท่านผู้ชม195คันนี้ผ่านไปนะฮะลีลาได้เดือดเหลือเกิน มาดูคันที่แต่งซิ่งครับ